การป้องกันการพลัดตกหกล้มในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยสูงอายุที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมีโอกาสพลัดตกหกล้มได้ เช่น การตกเตียง การล้มขณะเดินหรือเข้าห้องน้ำ สาเหตุการพลัดตกหกล้ม ผู้ป่วยมีการเคลื่อนไหวลำบาก ความสามารถในการทรงตัวลดลง ทำให้เดินเซ สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น พื้นที่เปียกลื่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือเวียนศีรษะจากการใช้ยา วิธีการป้องกันการพลัดตกหกล้ม ห้ามผู้ป่วยลุกจากเตียงเพียงลำพัง ห้ามเดินหากแพทย์ไม่อนุญาต เรียกญาติหรือพยาบาลทุกครั้งเมื่อต้องการลุกจากเตียง เปลี่ยนอิริยาบถอย่างช้าๆ เพื่อป้องกันอาการหน้ามืดเป็นลม ใช้อุปกรณ์ช่วยเดินทุกครั้งเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้ม จัดสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยโดยยกไม้กั้นเตียงขึ้นทุกครั้ง เปิดไฟให้มีแสงสว่างที่เพียงพอ วางสิ่งของที่จำเป็นไว้ใกล้ตัวผู้ป่วย ดูแลให้พื้นแห้งเสมอ มีป้ายแจ้งเตือนบอกทางต่างระดับ ด้วยความปรารถนาดีจากหอผู้ป่วยศัลยกรรมกระดูก โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร